35ครับเอ้า คันนี้ครับ R35 ครับ126 ล้านครับผมนะ ลายขอบไม่ต้องพูดถึงครับ R35 เป็นหนึ่งคันที่ไต่ขอบได้เหินไกลเล่นเขาง่ายคันนี้เป็นเมนหลักของรถแบบ end game เลยอ่ะคันนี้ครับ คุมง่ายด้วย เห็นไหมนะครับ เห็นไหมถึกด้วยครับ นะครับผม แต่ผมว่าจูนยังแบบไม่ค่อย ยึดเกาะเท่าไหร่อ่ะแต่ก็อยู่ที่คนขับสำหรับผมคือไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ มาครับผมจะมา test ความเร็วครับ R35 นะครับผมนะว่ามันเท่าไหร่นะครับผมนะโอ้โห300เลยเหรอ เฮ้ยมันยกอะอะไรเนี่ย อันนี้คือจะไม่จูนเหรอ อันนี้คือจะไม่จูนเหรอหรือว่าไงอะ หรือว่าจูนแล้วหรือว่ายังไงวะยังไม่แบบ remap ปะหรือว่าไงอะ มันยกไปอะ มาครับความเร็ว R35 นะครับทางตรงนะคนดู boost เบรกว่าไหวเท่าไหร่ครับคันนี้ เสียงท่อเร้าใจมากครับผม300ครับ ในเมืองยืนพื้น300นะครับ โอ้โห ยืนพื้น300นะ33ครับผม เบรกโอ้โหเชื่อ
ไม่แจ้งแล้วว่าเอาไงอะ
โอ้โห
ก็ปล่อยเลยป่ะพี่
เบรกเป็นเบรกอะเอาง่ายๆครับคันนี้ เบรกเป็นเบรกนะครับคันนี้
ที่ผมส่งไปให้คือไม่เอาแล้วใช่ไหม พี่เอาไงผมจะไปบอกพี่ลาย
เบรกเป็นเบรกอะน้อง ยืนพื้น300ครับคันนี้ไม่ต้อง boost เบรกครับ
บอกซอบอกว่าไม่เอาแล้วนะ
แต่ฮาบูก็33โอ้โหเฮียบ้าจัดเลย ถือว่าได้อยู่นะเล่นในเมืองนะครับ คอมโบดอมคอมโบดอม โหเหินสูงเลยมันเหินไกลมันเหมือน XA อ่ะไอ้เหี้ยมัน ก๊อตอะดูดิ เนี่ย เฮ้ยมันเวอร์อยู่นะเนี่ยทำเล่น เฮ้ย ข้อเสียมันอย่างเดียวคือมันยกครับต้องแก้ต้องจูนแก้ใหม่ แต่ไต่ขอบอะไรก็ โหมันไต่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะเฮ้ย มันไต่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอเอาดี35เนี่ยผมไม่ได้ กดแช่นะผมเหินเบาๆมันเหินเลยอ่ะดูดิ มันโอ้โห ผมขับรถมาหลายคันนะ ผมเลยเดาได้ว่ามันแบบมันเวอร์ ดูแต่นะ เนี่ย สะกิดแบบนิดเดียวมันไปให้เลยอะไต่สวนกระแสได้ปะ ไต่ได้ครับ เนี่ย ถ้าไปชอบฝึกไต่ดีๆนี่แบบ โกงอ่ะ นี่เลยเหลี่ยมแรกที่ผมจะเล่นนะครับเวลาผมลากเออนะ35มันต้องขับบูทหรอกผมว่ามันติ๊งต้องไปว่ะขับตรงๆก็ รอดแล้ว เนี่ยขนาดมึงพลาดนะ เนี่ยขนาดพลาดเนี่ย ดูดิลงสวยเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ ถ้า35มันโกงมันจะสามารถชนอันนี้ออกไปได้นะถ้าเกิดรถมันโกงนะ ถ้าเกิดรถมันโกงนะ นี่ไง นี่แหละรถโกงอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยรถโกงเนี่ยอย่างเงี้ยใช่เนี่ยอย่างเงี้ยรถโกงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่ารถโกงเนี่ยเห็นปะ เห็นปะสังเกตนะรถมันโกงเว้ย ไปหามาเลยรถที่มันไต่ขึ้นอย่างได้มันมีครับแต่มันต้องแรงมากๆเราเร่งมันต้องดี รถที่มันไต่อย่างนั้นได้มันมีครับแต่มันโหมันต้องแรงจริงๆอ่ะ GDB ธรรมดาเนี่ยไม่ได้ คือมันต้องไปลองขับทำดูอ่ะนะครับแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของมันคือเนี่ยสังเกตนะเนี่ย มันแบบสามารถแบบ ยึดเกาะมันดีดูดิเนี่ย มันสะบัดอะไรได้เร็วหมดเลย อีกหนึ่งข้อเหมือนกันที่ผมชอบ มาไปลองใหม่ อันนี้น่าเป๊ะละ อันนี้เป๊ะละอันนี้เป๊ะละ เชื่อเลยป่ะเนี่ยสัตว์ โอเคเป๊ะละเนี่ยเห็นปะ เห็นไหม นี่คือผมไม่ได้มาบ่อยนะตัวเหินเนี่ยแต่ถ้าเกิดคนรู้พื้นฐานการเหินมันก็คือมาได้หมดอยู่แล้ว นี่คือข้อเดียวของ35คือมันแบบ ถ้ามึงขับ35แล้วมึงมีพื้นฐานในการขับรถอะ ตำรวจไม่มีใครเอามึงลงหรอก ถ้าทำให้มึงไม่ได้เฮี้ยจริงๆอะ มึงไปได้หมดแหละเหินไอ้เฮี้ยแล้ว35แม่งไต่ได้หมดอะไต่แบบ ไต่ได้หมดเลยอะ ไต่เมื่อกี้ที่ไต่ตรงสนามบินเมื่อกี้สูงๆอะยังไต่ได้อะ เนี่ยถ้าเกิดมาเหลี่ยมนี้เนี่ย ดึงเวลาเคสได้เป็น10 นาทีอะกว่าฮอจะมากว่าเฮี้ยจะมาคือแบบชิวอะ35แม่งคือ main หลักจริงๆไม่ main เกมจริงหรอแบบ late game แล้วอะคันนี้ นะครับ อันนี้คือเหินแรกที่ผมคิดว่า35ควรจะมานะครับ เดี๋ยวลองเหินนี้คือถึงว่าวะ ไม่ถึงวะ ลืมซ่อมแล้วแหละผมลืมซ่อมแล้ว เนี่ยมาอยู่นี้ก็ได้เนี่ย มาอยู่นี้ก็ได้ดึงเวลาอีกประมาณสัก5 นาทีอยู่เนี่ย เดี๋ยวเลยน้ำมันจะหมดแล้ววะ เดี๋ยวพาไปดูอีกเหินหนึ่งที่ผมคิดว่าแม่งเฟี้ยวเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหมนะ